มาแล้วพ่อฟื้นหมวดฟื้นเด้อ ของเรามาถึงแล้ว เย้ <laughs> เอ้ย มาพร้อมกับใครอ่ะ
มาพร้อมกับโอ้
อ๋อ มีโอ้มาด้วยนะฮะ มาช่วยกันนะครับ ในการที่จะลากเข็น
โอ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีก
บ่ ไม่ใช่ปลูกบ่
ฮะ
ไม่ใช่ต่อบ่
จะเอายังไง
ก็ต้องยูกลับแล้วเจ้า
หืม
เอาจากไหนล่ะ
มารถลากเลย
ต้องสตาร์ทบ่ติดบ่
ว้าย สตาร์ทติดแล้วได้ มันเสียแล้ว
เดี๋ยวมันลงพื้นเลย
เออ
พ่อฟื้นไม่มาอยู่ข้างหน้าบ่
ไม่ เพราะว่าเราต้องเอารถเรา
ต้องเลี้ยวรถกลับ
เอารถเราเลี้ยว
อ๋อ
เอาเลยนะนี่
5610
เอาเลย
ตามได้ตามนะครับ
เออ ตามได้
มีบ้านขายบ้านเลยครับวันนี้
เออ
ที 27 ด้วยนะครับผม เอา
พอคราวที่แล้วออก 11 ไปแล้ว งวดนี้แหละจะออก 10 เลยทีเนี้ย
นะครับ แล้วก็มี 108 นะครับผม ตัวเลขเยอะเลย
โอ้ย ต้องไปเอา
แล้วก็ 80 โลนะครับ 134
นี่ เอาอันนี้พอแล้ว
แค่ข้างล่างก็พอแล้ว มันออกตลอดอยู่แล้ว
วัดดวงเอาครับทุกคน
ไม่ 60 ก็ 50 ไปละ 61 61
ต้องมีศูนย์แหละ เพราะรถมันดับ
รถดับก็ศูนย์เนาะ
ศูนย์ต้องมา
10 อีหลีละงวดนี้
เออ
งวดนั้นมันออก 11 เนาะ มันขึ้น
อ๋อ น้องตอง
มันเป็นยังอีก เอ้า คือเก่าบ่
อ่ะ น้องตองมาช่วยเข็นแล้ว
บ่ต้อง
มาช่วยเข็น มาช่วยเข็น
ครับ บ่ได้แล้ว
ครับ บ่ได้
เอาลง เอาลงแล้วก็ยู่ไปจักหน่อย ยู่ลงหั่น ยู่ลงหั่นแล้วก็มัดละ
ขากล้อง
อยู่ไหนอะ
มาอยู่ เดี๋ยวอยู่
อ่ะ ยังไม่ได้เอามาเหรอ
เอามาแต่แบบพื้น
แบบนี้
เดี๋ยวไปหาขาตั้งกล้องก่อนนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการฉุดกระชากลากถูนะครับ อ้าว ยังไง
ไป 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 มา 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 หักไหม หนึ่ง สอง เอา หัก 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 หักตอนเฮาไปนี่ล่ะ หักไปโลด พอ หัก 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 นี่เอาเข้าหม่องต้นสำจานี่ พูน
หัก เบรก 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 ขึ้นไปเบรกแล้วแม่
เบรกก่อน จังหัวไป
เออ
อีพ่อ เจ้าขี่นำหน้ามาเลยบัดนี้
อ้าว มีแต่มัดอย่างเดียว
ถอยไปอีกก่อน รถมันสิเอาโค้งหัวไปพุ่นโพด
โอ้ย ยังเอาคันนี้ไปสักวันนี่
เออ
อ๋อ
พุ่น
โอเค โอเค
เจ้าก็ได้
แม่น แม่น แม่น
หรือว่าเข็นเข้าไปในบ้านเขาเลย
เข็นตัวนี้เข้าไปอีก
อ่ะ เข็นอีกก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ เพราะเมื่อกี้เจ้าของบ้านเขา
เขายังให้เข็นเข้าไปข้างในเลย
เพราะว่าเจ้าของบ้านเมื่อกี้เขาออกมาดูแล้วเขาก็ เขาอนุญาต
ข้างในเขาให้จอดไว้นี่ด้วยซ้ำ
เออ เข็นไปให้เลย เดี๋ยวไอ้พ่อเพื่อนเนี่ย
เจ้าของบ้านบอกว่า
เจ้าของบ้านใจดีมากนะ เมื่อกี้เพื่อนก็ออกมาดูนะฮะ แล้วก็บอกว่าเข้าไปข้างในก่อนไหมนะครับ
ตองมา ตองเร็ว พอแล้วเหรอ
พอแล้ว
เอาอีกไม่พอ มันแล้วเลยนะ
เออ
นี่ นี่ รถไปนี่
ถ้าแต่เราคันนี้ออก
เออ เอาคันนี้ออก
อ่ะ เดี๋ยวพี่เสือจะไปถอยของพี่เสือออกก่อนนะฮะท่านผู้ชม
ไปได้จักโบก
โบกเดียว
กำลังได้ไม่ถึง 1 นาทีเลย ยังมาถึง 1 นาทีเลย
บอยไหม ผมต่อมาแล้ว
ล้างเท้าไหมคะ
ไม่มีเลย น้ำคลองเลยน้องตอง
โอเคค่ะ พาหนูไปล้างหน่อย
มาไหม
เดี๋ยวค่อยลูก เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยล้างไหม เดี๋ยวค่อยรอขึ้นรถค่อยล้างทีเดียว
ค่อยขึ้นรถทีเดียว ถอย ถอยลูก ถอย
มาเลย มาเลย
อย่าออกมาถนน
อันนี้ก็มารับรถลุงหว่างนะครับ รถลุงหว่าง ไม่ใช่หว่างขานะครับ ลุงหว่าง น้องตองจำปาดง
หว่างขา
เดี๋ยวเอารางวัลที่ 1 ก่อน
อีหล่าพาพ่อมาหยังมาเนี่ย
ก็
พ่อบอกพามาน่ะ
บอกไม่ได้
บอกให้แม่
บอกว่าได้
เป็นหยังคือหลับแท้
หลับอยู่
ลึกลับค่ะ รอดู
รอดูพรุ่งนี้
บอก
อ้าว
รอดูพรุ่งนี้
ระหว่างนี้ก็ร้องเพลงไข่พะโล้ให้ฟังก่อนแล้ว
นี่ร้องเพลงไข่พะโล้ให้
มานี่ มา มา เข้ามาถนน เข้ามานี่ เข้ามานี่เร็ว
พ่อจะได้ไม่เครียด ร้องเพลงไข่พะโล้ให้พ่อฟังก่อน ไปร้องหน้ารถก็ได้ปะ
หาไม้สอดเอาเด้อ
กำแล้วก็แบ
มันเป็นหูเลยล่ะ
กำแบ
ของตัวนะ ของตัวนะเกาะเลย
กินกับแกงกะ กินกับแกงกะหรี่โป๊ะ กินกับกล้วยบวชชี อร่อยดี น่ากิน น่ากิน โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะ
ไปเอามาจากไหนลูก ติ๊กต็อกบอก
ไม่ค่ะ
แล้ว
อ๋อ เต้น
บวชชีกับโพดไปละลากกันหนึ่ง
แล้วก็วันนี้หนูก็กินไข่พะโล้ด้วย
อ๋อ กินไข่พะโล้เลยร้องเพลงไข่พะโล้ให้ฟัง
แต่ว่ามื้ออื่นติดได้มาไกลมื้อนี้
โอ้ ลากปล่อยจะรู้สูตรทำเลยเหรอคะ ลงมือทำเองเลย
มันฮ้อน
แสดงว่าลากปล่อยจะรู้วิธีทำนะคะ
ฮู้จักและอาการมันลดอันนี้ น้ำบ่วน
ของพี่มันสีออกแถบทองทองแดงๆ แล้วกล้องเนี่ย
ก็นั่นละ ถึงน้ำบ่วนน้ำล่ะ มันฮ้อนนะ
ถ้าให้เอาคลิปลงไอ้นั่นลง
ที่จริงนี่นะ บันไดนี่ถ้าน้ำวนก็บ่เป็นหยัง ตื้อตัวละ
ว่าเอาลงได้ไหม
บ่ฮ้อน
คน
ตอนนี้เราก็จะลากไปโน่น ลานปู่ปาริจิต จากนี้ไปประมาณ 8 บวก 4 12 กิโลนะครับ
12 ใช่ไหม จากวังปู่ปาริจิตมา 12 กิโล
จากสี่แยกกุดเรือคำไปบ้านเรานะ บ้านพักยูทูบเบอร์เรานะ 4 กิโลครึ่ง
ไปจากแยกกุดเรือคำมานี่อีก 7 กิโลครึ่งบ่
เออ ประมาณ 7 ก็รวมแล้วก็ 12
ถึงอยู่เหรอ
2 กิโล
เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่ตรงนั้นเอง
นะครับ ตอนนี้ก็จะมีช่องลุงหว่าง
ได้ลูก ไม่ได้เป็นไร
น้องตองจำปาบุดงนะครับ แล้วก็น้องตอง แล้วก็สมอนชาแนล
ค่ะ
โอ้สตอรี่ เสือครับ เสือเป็นผู้พามา
<laughs> นะฮะ ก็เตรียมออกเดินทาง กลับจำปาดง เขาลากมาหลายรอบแล้ว เขาเป็นขาประจำกัน
อ๋อ ไปแล้วนะคะ
เขารู้ใจกัน ขาประจำกัน <laughs> เย้ สำเร็จนะฮะ
แล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว